สวัสดีครับ นี่คือ Marwin Channel ครับ วันนี้ผมจะมา พาทุกคนไปทำบุญในวันมาฆบูชา เย้ ในวัดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีน้องทุยด้วย โอ้โห ตัวนี้ชอบพยักหน้านะครับ ขี้อ้อนด้วย ส่วนตัวนี้นะครับ โอ้โห เอาแต่กิน กินเก่งมากเลยครับ ตัวนี้มีสีเผือกด้วยค่ะ ผมคิดว่าที่มันกินเยอะเป็นเพราะว่าหิว ไม่ค่อยมีใครเอาอาหารไปให้มันนะครับ แต่ช่วงนี้คือมีแต่คนให้อาหารมันทั้งนั้นเลยครับ โชคดีมาก สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อนๆไปทำบุญที่วัดไหนกันมา อย่าลืมคอมเมนต์มานะ